โอเคครับพี่เกมวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ เรามีการ rotation แล้วก็พักผู้เล่น บางคนที่จะไปเล่นในวันอาทิตย์นี้กับอุทัยธานีนะครับ แล้วก็ คนที่ลงไปเล่นวันนี้ก็สามารถทำผลงานได้ดีนะครับ โดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรกเรา ออกสตาร์ทได้ดี แต่มีช่วงครึ่งหลังที่เราลงไปเล่นเกมรับ แล้วก็เสียสมาธิกันทำให้เสียประตู แล้วก็ช่วงหลังแล้วก็มันทำให้เราเล่นยากมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังรักษาสกอร์ได้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งครับ
ผมเข้ารอบได้แล้ว คิดไหมครับว่าแมตช์หน้าอยากเจอใคร
ก็ คง แล้วแต่ครับเพราะว่าอยู่ที่จับฉลากด้วยแล้วก็เราพร้อมอยู่แล้วครับที่จะรับมือกับทุกทีมเราเข้าไปรอบนี้แล้วก็หวังว่าเราจะผ่านเข้าไปในรอบลึกๆให้ถึงที่สุดนะครับ
พูดถึงแมตช์ถัดไปที่จะไปเยือนอุทัย
แน่นอนว่าจะเห็นจากการจัดตัวผู้เล่นนะครับ เราก็พักผู้เล่นหลักๆไว้เพื่อที่จะ ไปเล่นในเกมลีกด้วยซึ่งเรายังต้องไต่ ระดับผลงานเราขึ้นไปอีกให้ดีกว่านี้นะครับ เราก็พยายามโฟกัสตรงนั้นด้วย แล้วก็ ถือว่าน้องๆทำออกมาได้ดี แล้วก็คงจะต้องกลับไปเตรียมทีมเพื่อที่จะ เล่นกับอุทัยในวันอาทิตย์นี้ครับ
ผมสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลที่เชียร์ที่สนามแล้วก็ทางบ้านทุกคนนะครับ ก็อยากให้ support เราอย่างนี้ไปตลอดไปนะครับ พอมีเสียงเชียร์มีกองเชียร์ทีมเราก็มีแรงแล้วก็มีพลังฮึดที่จะสู้กับทุกทีมครับ ขอบคุณครับ